สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ ผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาเจอกับคุณครูพี่ทิพย์ในหน่วยการเรียนรู้ หนูทำได้ หนูทำอะไรคะ การมีมารยาทที่ดี การมีมารยาทที่ดีได้แก่ การมีมารยาทในการไหว้ผู้ใหญ่ กราบผู้ใหญ่ มารยาทในการกราบพระ การรับของส่งของ มารยาทในการเดิน การมีมารยาทที่ดีเป็นเอกลักษณ์ที่ดีของคนไทย เมื่อเราเจอกันเราก็ต้องไหว้และกล่าวคำทักทายกันด้วยคำว่าสวัสดี เด็กๆเจอคุณครูตอนเช้า เด็กๆก็ต้องไหว้และกล่าวคำทักทายว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โดยที่หนูไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าใครบอก หนูทำได้ไหมคะลูก เด็กๆยืนตัวตรงนะคะ พนมมือขึ้น ให้หัวแม่มืออยู่ที่ปลายจมูก นิ้วชี้ อยู่หว่างคิ้วค่ะ ดูตัวอย่างค่ะ ค่ะ การกราบผู้ใหญ่ การกราบผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆนั่งพับเพียบให้เรียบร้อยค่ะ พนมมือขึ้นนะคะ แล้วก็ให้หัวแม่มืออยู่ที่ปลายจมูก นิ้วชี้อยู่ที่ระหว่างคิ้วค่ะ เรากราบลงที่ตักผู้ใหญ่นะคะ โดยไม่ต้องแบมือค่ะ ต่อไปค่ะ มารยาทในการกราบพระ เมื่อเราไปทำบุญที่วัด พระท่านก็จะให้พร เราก็แสดงความนอบน้อมโดยการกราบ นั่งตัวตรงค่ะเด็กๆ ทั้งหญิงและชายนั่งพับเพียบให้เรียบร้อย พนมมือขึ้นค่ะ นิ้วโป้งจรดหัวคิ้ว นิ้วชี้ ปลายนิ้วชี้จรดหน้าผากค่ะ แล้วก้มลงกราบแบมือ3ครั้งค่ะ มารยาทในการรับของส่งของ เมื่อผู้ใหญ่ให้ของเด็กๆ ก่อนที่เด็กๆจะรับจากสุภาพ เด็กๆก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับทุกครั้งค่ะ มารยาทในการเดินเดินแบบไหนคะลูก เราต้องเดินอย่างช้าๆ ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบ เดินเบาๆ ไม่กระแทกเท้าหรือว่ากระทืบเท้า และต้องเดินอย่างระมัดระวังค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมคะลูก การมีมารยาทที่ดีเมื่อเจอผู้ใหญ่ เราก็ต้องไหว้และก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ โดยที่คุณครูหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องบอกเด็กๆ เมื่อผู้ใหญ่ใจดีให้ของเด็กๆ เด็กๆต้องกล่าวคำว่าอะไรคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับทุกครั้งที่รับของ มารยาทที่ดีเด็กๆต้องฝึกไว้ตั้งแต่เล็กๆ การมีมารยาทที่ดี การอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่เป็นสิ่งที่ดีที่เด็กๆต้องฝึกไว้ ผู้ใหญ่ก็จะรักและก็เมตตา เขาก็จะชื่นชม ลูกใคร ลูกศิษย์ใคร เด็กๆอยู่โรงเรียนไหนช่างน่ารักมากนะคะ ก่อนที่จะจากกันวันนี้ เด็กๆมาร้องเพลงสวัสดีวันนี้พบกันพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลัน ฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย